คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรม ความรุนแรง ภูตผี และความลึกลับ อาจมีผลต่อจิตใจของผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง OP WEERAPOL ตอนนี้คุณอยู่กับ The SPECTER'S ABYSS ดินแดนแห่งเงามืดที่ความจริงอันน่ากลัว และเรื่องเล่าเหนือจินตนาการมาบรรจบกัน ในที่แห่งนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่คดีฆาตกรรมสุดสะพรึง เรื่องราวที่ยังคงไร้คำตอบ และตำนานสยองขวัญที่ยังหลอกหลอนผู้คน คุณพร้อมหรือยังครับ ที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณอาจจะไม่เชื่อว่ามีอยู่จริง เพราะที่นี่ทุกคำถามอาจไม่มีคำตอบ และทุกเงามืดอาจกำลังจับจ้องคุณอยู่ เตรียมใจของคุณให้ดีนะครับ เพราะความน่ากลัวของคุณกำลังจะถูกปลุกขึ้นมาที่นี่ The SPECTER'S ABYSS ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ ห้า กันแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ อี พี แรกจนถึงตอนนี้ บอกเลยว่าผมรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ที่ได้แบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้กับทุกคน และเราก็ยังมีเรื่องราวสยองขวัญรออยู่อีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีฆาตกรรมสุดลึกลับ ตำนานสุดสยอง หรือเรื่องเล่าของวิญญาณเฮี้ยนๆ ฉะนั้นจงเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่าการเดินทางของเราเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง วันนี้นะครับเราจะมาดูกันกับคดีที่เคยเกิดขึ้นไปแล้ว หลังจากนั้นก็เงียบฉี่ไปยาวๆเลยนะครับ เมื่อปี สองพันสิบหก ก็คือประมาณ แปดถึงเก้า ปีที่แล้วเลยทีเดียว ต่อมานะครับก็ได้กลับบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กลายมาเป็นที่สนใจของประชาชี เมื่อมีการเข้าฉายของภาพยนตร์ วีนา คืนบาป สาปจากหลุม หรือว่าชื่อต้นฉบับของต่างประเทศก็คือ วีนา sebelum เซเว่น ฮาริ ด้วยความกดดันเหล่านี้นะครับ ทำเอาเฮียตำรวจเนี่ยถึงกับต้องขุดคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราจะได้เห็นถึงการทำงานแบบชุ่ยๆของตำรวจ ชวนอยากจะให้เราเนี่ยหยุมหัวสักแมตช์หนึ่งนะครับ เพราะว่ามีความมักง่ายในการทำคดี ทำงานลวกๆ และมีความอยุติธรรมมากมายในคดีนี้
ที่เกริ่นมาทั้งหมดนี้นะครับ ผมจะพาคุณไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรา นั่นก็คือประเทศอินโดนีเซียนะฮะ เรื่องมีอยู่ว่ามีคู่รักคู่หนึ่ง เป็นคู่รักที่
น่ารักมากๆนะครับ คบหาดูใจกันมาได้ประมาณครึ่งปีแล้ว ฝ่ายชายมีชื่อว่า มูฮัมหมัด ริสกี้ รูเดียนา หรือว่าจะเรียกว่าเอ็กกี้ก็ได้นะครับ ส่วนทางฝั่งของผู้หญิงมีชื่อว่า วีนา เดวี อาชิตา หรือจะเรียกว่าวีนาเฉยๆก็ได้นะครับ จุดเริ่มต้นของความหายนะนะครับ ก็ได้เริ่มต้นที่เย็นวันหนึ่ง เอ็กกี้บังเกิดไอเดียสนุกๆนะครับ อยากจะชวนแฟนสาวของเขา นั่นก็คือวีนาไปแว้นมอเตอร์ไซค์สนุกๆรับลมเล่นกันนะครับ แต่ก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยจะไป วีนาได้บอกกับเอ็กกี้ว่าเขาเนี่ยต้องไปขออนุญาตกับทางครอบครัวก่อน จากนั้นเธอได้ไปขออนุญาตกับทางครอบครัวนะครับ ซึ่งทางครอบครัวก็อนุญาตให้ไปได้ ทั้งสองคนนะครับออกเดินทางขับรถเล่นกันอย่างมีความสุข แต่กลับสร้างความกังวลใจให้กับทางครอบครัวเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนได้หายไปทั้งคืนเลย ไม่สามารถติดต่อได้ก็คือขาดการติดต่อไปเลยแบบมิดจีรีไปเลยนะครับ จนเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบหก มีสายเรียกเข้าจากทางโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งข้อความในนั้นเนี่ยบอกว่าไม่อยากจะฟังเลยนะ เป็นข่าวที่ไม่ดีเอาซะเลย ทางโรงพยาบาลเนี่ยแจ้งว่าวีนาและเอ็กกี้ประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เสียหลักชนเสาไฟฟ้านะครับ อาการสาหัสมากๆ ทางครอบครัวพอได้ยินอย่างนั้นนะครับ ก็น่าเสียเลยนะครับ น่าซีด แล้วก็รีบบึ่งรถไปหาวีนาที่โรงพยาบาล พบว่าเอ็กกี้เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ณจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ ส่วนวีนาสภาพร่างกายก็คือเละตุ้มเป๊ะ ใบหน้าฟกช้ำ หัวเนี่ยปูดบวมนะครับ แล้วก็แขนขาผิดรูปหักงอดูไม่ได้เลยนะครับ หลังจากที่คุณหมอได้ช่วยเหลือด้วยวิธีต่างๆทางการแพทย์จนสุดความสามารถนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะรักษาชีวิตของวีนาเอาไว้ได้ สุดท้ายเธอได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ ด้วยเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ทางครอบครัวเสียใจอย่างอย่างหนักเลยนะครับ อย่างมากเลย ที่ได้สูญเสียลูกสาวคนเล็กของบ้านไป เธอเป็นเด็กสาวที่น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ยังอายุน้อยอยู่ เพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น แฟนของเธอ เอ็กกี้ ก็ สิบหก ปีเหมือนกันนะครับ ทำให้รู้สึกเสียดายแทนสำหรับโอกาสของทั้งสองคนที่จะได้เติบโตขึ้นมามีอนาคตที่สดใสอย่างที่ทั้งคู่เนี่ยเคยวาดฝันเอาไว้ มีข้อมูลอีกเล็กน้อยด้วยนะครับ เขา plan กันนะครับ สองคนคู่รักเขา plan กันว่าหลังเรียนจบเขาจะแต่งงานกันด้วยนะฮะ น่าเสียดายมากๆเลย มาดูทางด้านของตำรวจนะครับ ตำรวจเนี่ยไม่รู้รีบไปไหนนะฮะ รีบสรุปคดีอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ว่ามันคืออุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์ ก็ประมาณว่านี่ไง
มอเตอร์ไซค์นอนตะแคงอยู่ขนาดนี้ คนก็นอนแบะอยู่กับพื้นขนาดนี้ เกิดเหตุบนถนนขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เรื่องของรถชนเสาไฟหรือว่ารถล้มเนี่ย จะเป็นอะไรไปได้ฮะ จากนั้นนะครับตำรวจก็ได้เคลียร์พื้นที่ แล้วก็ปัดตูดแยกย้ายทางใครทางมันไปเลยนะครับ พี่สาวของวีนาชื่อมาเรียนานะครับ ให้สัมภาษณ์ว่าทางครอบครัวของพวกเราเชื่อแบบนั้นว่าเป็น อุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์จริงๆ เพราะว่ามันมาจากปากของตำรวจ จากประโยคนี้แสดงให้เห็นว่ามาเรนาเนี่ยมีความศรัทธาในตำรวจของเขามากๆเลยนะครับ และแล้วก็สามวันผ่านไป มีเรื่องที่เหนือธรรมชาติแล้วก็ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ เมื่อ มีชายบุคคลปริศนาท่านหนึ่ง โทรมาหาคุณพ่อของวีนา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสร้างความประหลาดใจให้กับคุณพ่อเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะในสายแจ้งว่า น้องสาวของเขาที่ชื่อว่าลินดา ถูกวิญญาณของวีนาเข้าสิงสู่ร่างนะครับ ซึ่งผู้ที่เข้าสิงนี้เนี่ย เธอก็เป็นเพื่อนสนิทของวีนาด้วย วิญญาณอาฆาตนี้บอกว่าเขาจะไม่ยอมไปสู่สุคติเด็ดขาด จนกว่าจะได้บอกข้อมูลสำคัญข้อมูลหนึ่งให้กับทางคุณพ่อและครอบครัวเสียก่อน ฉะนั้นให้ทุกคนรีบมาที่บ้านของลินดาด่วน จากนั้นนะครับทุกคนก็ไม่น่าจะอยู่เฉยได้นะฮะ แห่กันไปที่นั่นเลยนะครับ คุณพ่อได้อธิบายบรรยากาศโดยรอบว่าแบบนี้นะฮะ ก็คือ บรรยากาศโดยรอบของบ้านลินดาเนี่ยมีความ เยือกเย็น อึมครึม และก็หมอกบางๆ ทางครอบครัวเนี่ยก็ยังบอกเพิ่มเติมอีกว่า ได้ยินเสียงร้องไห้นำมาก่อนเลยนะครับ จากในตัวบ้านของลินดา เสียงร้องไห้นี้มีความคล้ายกับเสียงร้องของวีนามากๆ ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณพ่อ ทันทีที่คุณพ่อได้พบกับลินดา วีนาในร่างลินดากระโจนเข้ากอดคุณพ่อ กอดแน่นมากด้วยความคิดถึง ด้วยความ เศร้าใจ พางกับร้องไห้ไปด้วยไม่หยุดนะครับ ความน่าสยดสยองเนี่ยปนหดหู่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวีนาบอกว่า อุบัติเหตุที่ทุกคนรู้กันนั้น มันคือการจัดฉาก ทั้งหมดเป็นกลลวง เธอได้ทำการเริ่มเล่าต่อนะครับว่าเธอนั้นถูกฆ่าต่างหาก ทุกคนได้ยินดังนั้นนะครับ ก็ตกใจกันเป็นแถบเลย วีนาในร่างของลินดายังเล่าต่ออีกว่า คืนนั้นเธอและเอ็กกี้เนี่ยได้ไปรวมกลุ่มกันกับเพื่อนๆเด็กแว้นคนอื่นๆ ที่เป็นแก๊งเดียวกัน ระหว่างที่ทุกคนขับรถไปตามทางยามวิกาลอย่างสนุกสนานเฮฮาอยู่นั้น ก็ได้มีกลุ่มเด็กแว้นคู่อริขับสวนมานะครับ จากนั้นความบรรลัยก็ได้บังเกิดขึ้น ต้องบอกว่าคงจะขินตากันมานานมากโขแล้วสักพักใหญ่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ แก๊งคู่อริเนี่ยได้ทำการขับรถไล่นำตามกระซวกดากแก๊งของวีนาและเอ็กกี้ทันทีทันใด เห็นดังนี้นะครับทุกคนก็ตกใจนะครับก็ทำการขับรถหนีกันแบบจุกตูดไปเลยนะฮะแต่กระจายแยกกันไปคนละทางเลยนะครับแต่ว่าคันของวีนากับเอ็กกี้ไม่ทราบว่าไปสะดุดตาหรือว่าไปทำอะไรให้รู้สึกขินตาเป็นพิเศษกว่าใครเพื่อนพวกนั้นนะฮะพากันโฟกัส ที่จะไล่ตามคันของวีนากับเอ็กกี้เพียงคันเดียว ระหว่างที่ไล่ล่านี่ก็คือประดุจหนังแอคชั่นเลยนะครับมีของแข็งนะครับผมมาจากมุมมืดเลยพัวเข้าที่ท้ายทอยของวีนานะครับและต่อด้วยการถีบรถให้ล้มไปกับพื้น จากนั้นเธอก็ถูกลากเข้าไปที่ริมทาง วีนาเนี่ยดิ้นรนต่อสู้สุดแรงเกิดแต่ว่าสู้ไม่ได้นะครับเธอจึงถูกหยุมหัวจับกระแทกกับพื้นรัวๆรัวๆรัวๆเลยนะครับต่อด้วยการล็อกข้อมือเพราะว่าเธอเนี่ยดิ้นแบบสุดแรงเกิดมากเลยนะครับพวกนั้นล็อกข้อมือของเธอต่อด้วยเอาของแข็งอะไรบางอย่างซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นก้อนหินนะครับ ทุบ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 เข้าที่มือของเธอจนหงิกมือของเธอหักกระดูกนิ้วแตกละเอียดเธอร้องไห้กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดนะครับแต่ขาของเธอก็ยังมีแรงสู้อยู่นะครับเธอพยายามถีบเพื่อปกป้องตัวเองแต่พวกนั้นเนี่ยเห็นแบบนี้จึงต่อด้วยการขับรถเหยียบขาของเธอซึ่งคาดว่าแน่นอนนะครับขาของเธอทั้งสองข้างหัก ไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้วีนาตกอยู่ในความทุกข์ทรมานอย่างมากร้องไห้กรีดร้อง แต่ก็ไม่มีฮีโร่คนไหนเนี่ยจะเดินผ่านมาทางนั้นเพื่อมาช่วยเหลือเธอแม้แต่คนเดียวเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่เปลี่ยวมากนะครับทางด้านของเอ็กกี้ก็มีความพยายามที่จะเข้ามาช่วยวีนาแต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะเขาก็กำลังเอาตัวเองไม่รอดนะครับเขาถูกรุมทุบตีแล้วก็กระทืบเสียชีวิตตายคาที่ไปเลยนะครับ ทางด้านของวีนายังไม่หมดแค่นี้นะครับวีนาเล่าต่อว่าหลังจากที่เธอเนี่ยโดนกระทำไปดังกล่าวแล้วเนี่ยมีบุคคลหนึ่งชื่อว่าเปกีเสเตียวัน ชายคนนี้เนี่ยได้เริ่มที่จะขืนใจเธอ เปกีทำได้สำเร็จนะครับและยังไม่จบแค่นั้นเขาเรียกเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยเข้ามารุมข่มขืนวีนาด้วยทั้งหมดนั้นนะครับรวมเปกีมีผู้ที่เข้ามาทำร้ายเธอและข่มขืนขืนใจเธอราวสิบสองคนเห็นจะได้นะฮะเป็นอะไรที่ฟังแล้วหดหู่มากๆเลย หลังจากที่ทางครอบครัววีนาได้ฟังเรื่องราวอันแสนเจ็บปวดหัวใจทั้งหมดนี้นะครับ ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยตกอยู่ในอาการช็อกซีดีมา มากๆ แต่ก็ต้องเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับเพราะคนที่เล่าพลางร้องไห้ไปด้วยนั้นคือลินดาที่อ้างว่าวีนาเข้าสิงเธออยู่ ในเช้าวันต่อมาคุณพ่อรีบไปดูยังสถานที่เกิดเหตุ คุณพ่อนะครับได้กวาดสายตายืนดูรอบๆมองไปมองมา มองซ้ายมองขวากลับพบว่าไม่เห็นจะมีเสาไฟต้นไหนเนี่ยเสียหายจากการถูกรถชนเลยนะครับไม่มีแม้กระทั่งรอยถลอก สถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็ดูคลีนผิดปกติดูสะอาดตาไม่มีร่องรอยของการขูดของ ของรถที่ล้มไปกับพื้นบนถนนนะครับ คุณพ่อเนี่ยเดินดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสักพัก ก็บังเอิญไปพบกับโทรศัพท์ของวีนา เขาจึงหยิบขึ้นมาดูนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถกดดูอะไรได้เนื่องจากแบตเตอรี่เนี่ยได้หลุดกระเด็นหายไป จึงทำให้ไม่ได้ข้อมูลอะไรจากโทรศัพท์เครื่องนี้เลยนะครับแต่กระนั้นก็พอจะเล็งเห็นได้ว่าโทรศัพท์เนี่ยดูคลีนคลีนไม่มีรอยอุบัติเหตุเลยนะครับแค่แบตมันหายเท่านั้นเองจากทั้งหมดนี้เนี่ยก็ทำให้คุณพ่อสงสัยเป็นอย่างมากมึนงงเป็นอย่างมากและได้กลิ่นของความไม่เป็นธรรม เขาได้ดิ่งไปยังสถานีตำรวจนะครับคุณพ่อเนี่ยพุ่งตรงไปยังตำรวจที่สรุปคดีว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุ เขาเปิดคลิปเสียงของลินดาที่ถูกสิงโดยวีนาให้ตำรวจฟังพร้อมกับอธิบายสถานที่เกิดเหตุตามหลักเหตุและผลนะครับว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมันดูคลีนแปลกๆนะเสาไฟก็ไม่ได้หักนี่โทรศัพท์ก็ไม่ได้แตกเพราะว่าถ้ารถล้มหรือว่าชนเสาไฟเนี่ยหน้าจอต้องแตกนะตำรวจได้ยินดังนั้นนะครับก็บอกว่าอ่ะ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  เดี๋ยวฉันเริ่มสืบให้ก็ได้พอคุณพ่อเนี่ยได้ยินดังนั้นก็รู้สึกว่าใจชื้นขึ้นมานะครับรู้สึกมีความหวังอีกครั้งหนึ่งทีนี้ทุกคนมาฟังคลิปเสียงคลิปนี้กันนะครับก็คือเสียงของลินดาที่ถูกสิงโดยวีนา
Kabur ke Jakarta dua orang.
Kabur ke Jakarta dua orang. Dua orang itu nggak ada yang kenal, Dek.
Iya. Enggak.
Berapa orang yang anuin Dede tuh?
Dua belas orang.
Tangan Dede dipukul pakai?
ประมาณนี้นะครับ ตำรวจนะครับก็ได้สืบหาเบาะแสจนได้มาซึ่งข้อมูลสำคัญ ข้อมูลนั้นก็คือตำแหน่งที่เป็นจุดรวมพลของแก๊งเด็กแว้นอันธพาล ในขณะที่ตำรวจนะครับเข้าไปทำการจับกุมพวกเขาเนี่ยกำลังนั่งล้อมวงตำจอกกันอย่างแฮปปี้อยู่เลยนะครับทุกคนนี่งงกันไปหมดเลยเพราะว่ากำลังนั่งเล่นกันอยู่ดีๆตำรวจบุกมาบ้านนะครับบุกมาทำไม หลังจากที่ตำรวจทำการจับกุมเรียบร้อยนะครับผู้ต้องหาที่จับได้เนี่ยมีทั้งหมดแปดคนนะครับทุกคนยอมสารภาพว่าได้กระทำความชั่วดังกล่าวจริงและยังขาดผู้ต้องหาอีกสามคนที่ยังตามจับไม่ได้นะครับนับรวมแล้วมีผู้ต้องหาทั้งหมดสิบเอ็ดคนซึ่งข้อมูลเนี่ยค่อนข้างตรงกันกับที่วิญญาณของวีนาได้เล่าเอาไว้จะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพอตำรวจเห็นแบบนี้นะครับว่าเฮ้ย
มันคือเรื่องจริงตามที่วิญญาณของวีนาเนี่ยได้มาบอกเลยนะฮะ ตำรวจจึงตัดสินใจดำเนินเนื้อเรื่องของคดีต่อนะครับ ก็คือทำการขุดศพของวีนาและเอ็กกี้ขึ้นมาชันสูตรใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทางด้านของศพวีนาเนี่ยหลังจากที่ได้ชันสูตรใหม่อีกครั้งนะครับ พบว่ามีการถูกล่วงละเมิดทางเพศอยู่จริงๆ โอ้ โอ เอ็ม จี ตำรวจเนี่ยได้ทำการดำเนินคดีกับทั้งแปดคน โดยมีเจ็ดคนนะครับต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่อีกคนนึงคือน้องยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะครับ คนนี้เนี่ยก็เลยโดนจำคุกไปเพียงแปดปีเท่านั้น เรื่องเหมือนจะดำเนินไปได้ด้วยดีใช่ไหมครับ ดูคล้ายกับว่าใกล้จะจบอย่างสมบูรณ์ แต่อย่าลืมนะครับคนร้ายยังลอยนวลอยู่อีกสามคน ตำรวจนะครับก็คิดอะไรอยู่ก็ไม่ทราบ ก็เลยเนียนๆให้เรื่องนี้เนี่ยเงียบไปดื้อๆเลยนะครับ จากนั้นเวลาก็ผ่านผ่านไปล่วงเลย มาจนถึงปัจจุบัน เมื่อมีการเข้าฉายของภาพยนตร์วีนา sebelum seven hari ทำเอาผู้คนเนี่ยลุกฮือขึ้นมาพูดถึงคดีที่ถูกลืมนี้นะครับ คดีนี้เนี่ยถูกเนียนปล่อยเงียบแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยครับ เรียกได้ว่าแสงสปอตไลท์เนี่ยได้สาดส่องเข้ามาไปที่คดีนี้แบบจังๆเลย มีคำถามจากสังคมมากมายถามว่าอีกสามคนหายไปไหน สูเฮ็ดอีหยังอยู่นะครับ คือบจับประมาณนี้นะครับ ผ่านไปตั้งโดนแล้ว จากเหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความกดดันให้กับทางตำรวจอินโดนีเซียเป็นอย่างมาก ตำรวจเนี่ยจึงต้องขุดคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่อีกครั้ง โอ้ยผ่านไปนานแล้วเพิ่งจะทำต่อนะ เรียกได้ว่าถ้าไฟเนี่ยไม่รนดากก็ไม่กระเตื้องก็ว่าได้นะครับ หลายคนกังวลว่าผ่านมานานขนาดนี้ถึงแปดปีเลยนะ ยังจะเหลือหลักฐานอะไรให้สืบค้นอีกเหรอ ตำรวจนะครับอ้างว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้นั่งกินงบอยู่เฉยๆนะ เราก็ต่างตามหาอีกสามคนมาโดยตลอด แต่ว่าหาไม่เจอ ฉะนั้นนี่อ่ะ ฉันโพสต์รูปให้เธอไปเลยละกัน โพสต์รูปผู้ต้องหาสามคนที่เหลืออยู่นะครับ เผยโฉมหน้าไปเลยละกัน ใครที่พบเห็นเนี่ยก็ช่วยแจ้งเบาะแสมายังตำรวจได้เลยนะครับ ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วย สลับภาพเหตุการณ์ไปยังทางด้านของนักข่าวนะครับ นักข่าวได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์น้องผู้ต้องหาคนที่แปด ที่เขายังเป็นเยาวชนแล้วก็ได้จำคุกแปดปีนะครับ น้องเผยข้อมูลที่เรียกได้ว่าทำเอาช็อกซีนีมาอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือน้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องและคนอื่นๆเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลย เขาและพี่ๆอีกเจ็ดคนเนี่ยกำลังสังสรรค์กันอยู่ดีๆนะครับ ตำรวจเนี่ยก็บุกมากระตืบทำร้ายร่างกายบีบบังคับให้สารภาพความจริงออกมา แต่พอพวกเขาเนี่ยไม่บอกว่าไม่ได้ทำนะครับ ตำรวจก็กระทืบต่อ แล้วก็ทรมานด้วยการบังคับให้ดื่มน้ำปัสสาวะ พอโดนแบบนี้เนี่ยจำต้องยอมรับสารภาพนะครับ เพราะว่าเออไม่อยากจะโดนทุกข์ทรมานต่ออีกต่อไป พวกตนก็เลยกลายเป็นผู้ก่อเหตุไปซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งน้องบอกว่าเป็นการยอมรับผิดจากการกระทำที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ก่อขึ้นด้วยซ้ำ เพราะว่าถ้าไม่ตอบในสิ่งที่ตำรวจอยากฟังนะครับ พวกเขาก็ต้องตายคาเท้าแน่ๆ ซึ่งพอชาวเน็ตเนี่ยเห็นข้อมูลการสัมภาษณ์ดังนั้นนะครับ ก็พากันไปขุดรูปผู้ต้องหาทั้งแปดคน แล้วก็พบว่าเฮ้ย ดูเหมือนว่า น้องเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพูดความจริงนะ เพราะว่าดูจากในรูปแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าทั้งแปดคนเนี่ยมีสารรูปที่คล้ายกับว่าไปคลุกเคล้ากันกับรังแตนมายังไงอย่างนั้นเลยนะ คือตาปูดหน้าบวมฟกช้ำ เหมือนกับโดนผึ้งต่อยแตนต่อย เออ เอาง่ายๆว่าเหมือนโดนทำร้ายร่างกายมา เออ มีแนวโน้มว่าที่น้องพูดเนี่ยจะพูดจริงนะ พวกเขาอาจถูกบังคับให้พูดในสิ่งที่อยากฟังก็เป็นได้ ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานจากชาวเน็ตเท่านั้นนะครับ สลับเหตุการณ์มาทางด้านของตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตำรวจเนี่ยได้เจอตัวหนึ่งในผู้ต้องหาสามคนนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าสปอตไลท์ไม่ส่องมานี่ก็คือคุณจะไม่เจอเลยนะฮะ คุณจะแบบว่าปล่อยให้เขาเนี่ยหายสาบสูญไปใช่ไหม หรือยังไงนะครับผม คนนั้นเขาก็คือเปกีเซเตียวันนั่นเอง โอ้โห ฮีเนี่ยกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานก่อสร้างอยู่เลยนะครับ ถูกรวบตัวมาเฉยนะฮะ มึนตึบกันไปเลยทีเดียว ฮีบอกว่าคอยว่าได้เฮ็ดไม่ใช่นะครับ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ จับเขามาทำไมนะครับ เขาเนี่ยไม่เห็นจะรู้จักกับผู้ตายทั้งสองคนเลย ทีนี้สังคมประเทศอินโดนีเซียนะฮะ ก็งงกันไปอีกรอบนะฮะ ช็อกซีนีมากันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันช่างอลวนอลเวงไปกันใหญ่แล้วนะครับ ตำรวจก็คล้ายกับว่าจะไปจับมามั่วเลย จับตามข้อมูลของวิญญาณที่เข้าสิงลินดาอะไรอย่างนั้นนะครับ มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็คำถามมากมายจากสังคมนะครับ เช่น ทำไมไม่มีการเก็บตัวอย่างคราบอสุจิที่ติดอยู่ที่ศพของวีนา มาตรวจหา ดี เอ็น เอ ว่าอสุจิตัวนี้แมทกับของใคร และตำรวจ อิงจากหลักฐานหรือเหตุผลอะไรในการจับกุมของเขาเหล่านั้นทั้งหมด ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความชั่วร้ายเหล่านี้ หรือนี่คืออุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์จริงๆ แล้วก็กลับมาสืบตอนนี้ยังจะหลงเหลือหลักฐานอะไรให้ตามเรื่องกันอีกหรือไม่ อันนี้ก็คือข้อสังเกตแล้วก็ความสงสัยจากสังคมนะครับ ปัจจุบันนี้คดีของวีนาต้องบอกว่ายังไม่ได้รับการไขปริศนาเงื่อนงำต่างๆและยังเป็นข้อครหาของสังคมกันอยู่ อนาคตนะครับจะพบจุดจบหรือทางออกอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไป คดีของวีนา เดวีอาชิตา สะท้อนให้เราเห็นถึงความจริงที่แสนเจ็บปวดของสังคม ความรุนแรงและความทุกข์ทรมานที่เงียบงัน กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่อาจจะย้อนกลับ ความล้มเหลวของระบบที่ควรปกป้องผู้บริสุทธิ์ทำให้ทั้งสองชีวิตเนี่ยต้องจากไปอย่างโหดร้าย การจากไปของเขาและเธอจึงไม่ได้เป็นเพียงโศกนาฏกรรมส่วนบุคคล แต่ยังเป็นเสียงร้องขอความยุติธรรมที่สะท้อนถึงทุกคนในสังคม และนี่คือบทสรุปของคดีสุดสะเทือนใจที่ยังคงทิ้งคำถามไว้ในหัวใจของเรา คุณคิดว่าอะไรคือความยุติธรรมที่แท้จริงในคดีนี้ ความเจ็บปวดที่แสนเงียบงันของวีนาและเอ็กกี้ ควรได้รับการจดจำเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก แต่แต่แต่นะครับความลับอันมืดดำยังไม่จบเพียงเท่านี้ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับพบกับเรื่องราวในตอนต่อไป ที่จะพาคุณดำดิ่งลึกยิ่งกว่าเดิมกับคดีแอนโฮและคฤหาสน์ปีศาจ คดีฆาตกรรมปริศนาในบ้านโบราณที่เต็มไปด้วยเงามืดและเรื่องเล่าลึกลับ ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่บิดเบี้ยว ความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันหรือไม่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวสุดสยองที่เรานำมาฝากทุกคนในทุกตอน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อให้คุณเป็นคนแรกที่ได้รับรู้ความลับสุดหลอนในครั้งหน้า สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่ามีข้อมูลบางส่วนที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเงามืดของความจริงครั้งหน้า โปรดใช้จักรยานในการรับชม สวัสดีครับ